สวัสดีค่ะ ชื่อสุดารัตน์พงศธรวิวัฒน์นะคะ เป็นผู้ประกอบการร้านมัดย้อมคามมัดใจค่ะ วันนี้มาแนะนำสินค้านะคะ เป็นเสื้อมัดย้อมค่ะ ใส่ได้สบายแนะนำเป็นตัวแรกเนาะ เป็นเสื้อคอวีค่ะ ถอยชาย เป็นอก free size เริ่มต้นตั้งแต่ 40 จนถึง 60 นิ้ว ขาย 100 บาทค่ะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ เป็นเสื้อคอกลมค่ะ จะมีแขนเลยนิดหนึ่งใส่เรียบร้อยทำงานออกไปข้างนอกได้นะคะ 100 บาทเหมือนกัน ไซส์ก็จะเริ่มต้นอก 40 นิ้วจนถึง 60 นิ้วเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีเป็นกางเกงค่ะ ใส่สบายเอวยืดค่ะ free size เลยตัวนี้อ้วนผอมใส่ได้หมดนะคะ สั้นประมาณเข่าตัวนี้ แล้วก็จะมีเป็นงานผ้าฝ้ายค่ะ วันนี้เป็นผ้าฝ้ายมัดย้อมนะคะ เป็นผ้าฝ้ายฟอกนุ่มค่ะ พิมพ์ลายหนังกบนะคะ ใส่สบายตัวนี้เป็นอก free size เหมือนกันค่ะ แล้วก็ถ้าอันนี้เป็น ตัวอย่างสินค้าเฉยๆนะคะ ที่ร้านจะมีเยอะกว่านี้ ถ้าสนใจ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0804031663 ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าอยากมาดูที่หน้าร้านนะคะ ทางร้านจะขายประจำอยู่ที่ถนนคนเดินอุบลค่ะ อยู่ประมาณโซนตั้งลาวค่ะ ไปสอบถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ